10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโลกของเราที่หลายๆท่านอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็เป็นได้ แม้ว่ามนุษย์จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้มาเป็นเวลากว่า 100,000 ปีแล้วก็ตาม แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีบางเรื่องที่มนุษย์ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ที่มนุษย์ยังไม่รู้ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้ว แต่หลายๆท่านยังไม่เคยรู้มาก่อน ในวันนี้จะพาทุกท่านไปชมสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลกใบนี้กันนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ เรื่องที่ 1 การเปลี่ยนขั้วของสนามแม่เหล็ก มนุษย์เราใช้งานสนามแม่เหล็กของโลกกันมาอย่างยาวนาน และทุกท่านจะรู้กันอยู่ว่าขั้วแม่เหล็กนั้นมันจะมีขั้วเหนือและขั้วใต้ และจริงๆแล้วมันสามารถสลับด้านกันได้ด้วยนะครับแต่ครั้งล่าสุดนี้เกิดเมื่อประมาณ 780,000 ปีที่แล้ว โดยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของแกนโลก โดยการสลับขั้วแม่เหล็กนี้จะก่อให้เกิดผลอย่างไรกับมนุษย์นั้น นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ แต่ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจก่อให้เกิดการรบกวนระบบสายส่งกำลังไฟฟ้า และการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุเท่านั้นเอง เรื่องที่ 2ภูเขาไฟที่ปะทุอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง 2,000 ปี ภูเขาไฟสตอมบีวอลคาโนที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี เป็นภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อว่ามีการปะทุบ่อยครั้งที่สุดในโลก โดยการเกิดปะทุอย่างรวดเร็วต่อเนื่องมายาวนานถึง 2,000 ปีแล้ว เรื่องที่ 3โลกเป็นดาวดวงเดียวที่ไม่ถูกตั้งชื่อตามพระเจ้าในยุคโรมัน แน่นอนว่าดาวดวงอื่นๆในระบบสุริยะจักรวาลนี้จะถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้าและเทพธิดาของโรมัน แต่ยกเว้นโลกเท่านั้นที่มีชื่อเป็นของตัวเอง เรื่องที่ 4 บนโลกใบนี้มีน้ำสะอาดน้อยมาก จากจำนวนน้ำทั้งหมดบนพื้นโลกมีเพียง 3% เท่านั้นที่มนุษย์สามารถดื่มได้ ส่วนอีก 97% ที่เหลือเป็นน้ำทะเลทั้งหมด และในสัดส่วนของ 3% นี้ 2 ใน 1 เป็นน้ำแข็งที่อยู่ในขั้วโลก เรื่องที่ 5แนวปะการังเป็นโครงสร้างที่อยู่อาศัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดจากระบบสิ่งมีชีวิตและโครงสร้างที่อยู่อาศัยทั้งหมดบนโลกใบนี้ แนวปะการังเป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดยกตัวอย่างเช่น แนวปะการัง Great Barrier Reef ที่อยู่ในประเทศออสเตรเลีย มีขนาดใหญ่กว่ากำแพงเมืองจีนซะอีก แถมยังสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าขณะที่อยู่ในอวกาศอีกด้วย เรื่องที่ 6 อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่สามารถวัดได้อยู่ที่ลบ 98.2 องศาเซลเซียส โดยสถานีวิจัยวอสต็อกในแอนตาร์กติกาเคยวัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่ลบ 89.2 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับ เรื่องที่ 7 อุณหภูมิที่สูงที่สุดสามารถวัดได้ถึง 57.8 องศาเซลเซียส จากอากาศที่หนาวเย็นยะเยือกก็มาถึงอุณหภูมิที่ร้อนระอุที่สามารถวัดได้สูงสุดถึง 57.8 องศาเซลเซียส วัดได้ที่ทะเลทรายแอลซีเซียในประเทศลิเบีย เมื่อปีคริสตศักราช 1992 เรื่องที่ 8 บนโลกนี้เป็นบ้านของสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตกว่า 8 ล้านชีวิต จากข้อมูลงานวิจัยของเหล่านักวิทยาศาสตร์ในปีคริสตศักราช 2012 พบว่าตอนนี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้ที่สามารถยืนยันข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ มีมากกว่า 8 ล้าน7แสนสปีชีส์ซึ่งแตกต่างกันออกไป แต่จริงๆแล้วนี่เป็นจำนวนเพียงไม่ถึง 10% จากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำ โดยนักวิทยาศาสตร์คาดเดาว่าบนโลกใบนี้น่าจะมีสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันอยู่ถึง 100 ล้านชนิดเลยทีเดียว เรื่องที่ 9 มนุษย์ทำการตรวจสอบมหาสมุทรไปเพียงแค่ 5% เท่านั้น แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตอีกจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร เพราะปัจจุบันมนุษย์ยังรู้จักโลกท้องทะเลเพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้น ขณะเดียวกันมนุษย์ทำการสำรวจบนพื้นดินไปแล้วกว่า 70% และเรื่องที่ 10 นะครับ โลกไม่ได้มีลักษณะเป็นทรงกลมสมบูรณ์ ที่จริงโลกก็ไม่ได้เป็นทรงกลมสมบูรณ์ แต่ทว่ามีลักษณะเป็นวงรีเล็กน้อย โดยจะปล่องออกทางเส้นศูนย์สูตรเล็กน้อย เนื่องจากแรงเหวี่ยงในการหมุนรอบตัวเอง แต่ยังถือว่าปล่องไม่มาก เพราะโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเร็วมากเมื่อเทียบกับขนาดของตัวเอง หวังว่าทุกท่านคงจะรู้จักโลกของเรามากยิ่งขึ้นไปอีกไม่มากก็น้อยนะครับ